เอาละเมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นโจทย์ละอันนี้เป็นโจทย์ละข้อที่หนึ่ง เอ่อ <coughs> ข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบจำนวนอ่ะพี่เขียนให้ n เท่ากับสิบ นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ สิบแปดจุดห้า x bar เท่ากับ สิบแปดจุดห้า แล้วผลบวกของข้อมูลชุดนี้เท่าไหร่อ้าวให้หาซิกมา x อันนี้ยังง่ายเลย อ่ะทำเองหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว สุดๆของความง่ายอ่านะฮะก็คืออ่ะเขียนสูตรหน่อย x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n ใช่ไหม x bar คือ สิบแปดจุดห้า ซิกมา x เท่าไหร่ไม่รู้อยากหาส่วน n คือสิบนะครับ ย้ายข้างไปคูณก็คือเพราะนั้นซิกมา x ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ สุดๆของความง่ายนี่คือเอาคะแนนมาปาหัวเราเราอย่าลบเท่านั้นเองอ่ะไปต่อ นะครับ อ่ะข้อสองครับ อืม นะอ่านโจทย์ก่อนนะ ข้อสองถ้าน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีห้าคนเท่านั้นเฮ้ยข้อนี้คล้ายกับ คล้ายกับที่ ที่พี่พาทำใช่ไหมใช่ไหม คล้ายคล้ายกัน ถ้านักเรียนกลุ่มนี้มีสมาชิกเพิ่มหนึ่งคน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักนักเรียนทั้งหมดหกคนเป็นสี่สิบหกจงหาน้ำหนักของนักเรียนคนที่หกครับผม อ่าไม่ไม่ไม่คล้ายเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้คล้ายกับข้อสอง แต่ว่าง่ายกว่าข้อสองคือมีเพิ่มมาคนหนึ่ง นะฮะมีเพิ่มมาคนหนึ่ง ให้หา x bar ใหม่ เพราะนั้นจริงๆแล้วมันมีกี่คน มีหกคนถูกปะ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n นะฮะก็คือซิกมา x ก็คือ สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบหก บวก สี่สิบสี่ บวก สี่สิบเก้า บวก สี่สิบสาม และบวกที่เพิ่มมาคนหนึ่ง ใช่ไหมบวก x ทั้งหมด มีห้าคนเพิ่มมาหนึ่งก็จะต้องเป็นหกนะครับ ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของหกคนนี้เท่ากับสี่สิบหก x bar เท่ากับสี่สิบหก จบแล้วฮะก็คิดเลขเนี้ยก็ออกแล้วใช่เปล่า จงหาน้ำหนักนักเรียนคนที่หก อ่ะ คิด เอ่อเราเรามาพยายามคิดมือกันก่อนนะเราก็ย้ายข้างเอาหกไปคูณนะหก หก สาม หกใส่หกทดสาม หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ทดสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับข้างขวาเนี่ย เอ่อพี่ลองบวกกันก่อนดีไหมลองบวกกันก่อนนะพี่ลองพยายามจับคู่บวกนะฮะสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบเก้า นะครับสี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบเก้าเป็นเก้าสิบ นะเป็นเก้าสิบ เอ่อสี่สิบหกบวกสี่สิบสี่ดีไหมเลขสวยดีนะ ก็เป็นอีกเก้าสิบ นะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่สิบหกกับ x นะฮะสี่สิบหกกับ x บวกกันเลยแล้วกันนะ เก้าสิบบวกสี่สิบหกลงท้ายด้วยหก นะครับ เอ่อเก้า สอง สิบแปด ใช่ป่ะสิบแปดบวกสี่ เป็นยี่สิบสอง ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ แล้วพี่ย้ายข้างไปลบเพราะนั้นคำตอบก็คือ x เท่ากับห้าสิบ ตรงไหม เรียบร้อยเท่านั้นเอง ดี ดูต่อข้อสามแล้ว ในการสอบ สามครั้ง C สอบได้คะแนน C น่าจะเป็นชื่อคนเนาะ เจ็ดสิบแปด แปดสิบเก้าแล้วก็แปดสิบสองนะครับตามลำดับ อยากทราบว่าในการสอบครั้งที่สี่ C จะต้องได้คะแนนสอบกี่คะแนน จึงจะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบทั้งสี่ครั้งเป็นแปดสิบห้าครับผม คือน้องเขาอยากจะได้เกรดสี่อ่ะพูดง่ายๆนะฮะอยากจะได้เกรดสี่ จริงๆถ้าอยากได้เกรดสี่น้องเอาแค่แปดสิบน้องก็ได้แหละแต่เขาเผื่อเหลือเผื่อขาดสักห้าคะแนนนึกออกป่ะ เผื่อพลาดเผื่อพลาดเขาเผื่อห้าคะแนน ทำได้ไหม
อาจจะได้อยู่นะ
อ่าอ่ะเขียนสูตรให้หน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวปล่อยให้ทำ อันนี้คือให้หา x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบแปด บวก แปดสิบเก้าบวก แปดสิบสองแล้วก็บวกครั้งสุดท้ายเป็น x ก็ได้ รวมทั้งหมดสอบทั้งหมดสี่ครั้ง หารสี่ ถูกไหม จะต้องได้ x bar เท่ากับแปด
เก้าสิบเอ็ดครับ
คิดเสร็จแล้ว <laughs> ได้เท่าไหร่แปดสิบเอ็ดอืม อ่ะเฉลยต่อเลยเพราะนั้นเอาสี่ย้ายไปคูณแปด ห้า สี่สิบ ใส่ เอ่อพี่ผู้ผิดสี่ ห้า ยี่สิบทดสองแปด หนึ่ง แปด แปด สอง หนึ่ง แปด สาม สี่ แปด สี่ สาม สอง สาม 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 สี่อ่าสามร้อยสี่สิบนะข้างซ้าย ข้างขวาลองจับคู่ได้ไหมเจ็ด สิบสองกับแปดสิบสองก็เป็นแปด สอง สิบหก ร้อยหกสิบ บวกกับเก้า นะฮะก็ลงท้ายด้วยเก้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบเก้าบวก x นะครับ อย่างนี้นะ เพราะนั้น x เดียวก็เลยมีค่าย้ายไปลบนะ x เดียวก็เลยเท่ากับสามร้อยสี่สิบตั้งลบก็ได้ลบด้วย สองสี่เก้านะครับ นี้ก็เหลือหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เลยเหลือสามลบไปได้เก้าสิบเอ็ดตรงปะ เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ตรงน้องได้เท่าไหร่นะ
เก้าสิบเอ็ด
หรอ อ่า
ผมบอกว่าเก้าสิบเอ็ด
อ่าตรงนี่ก็ตรงนี่เก้าสิบเอ็ด ถูกคำตอบก็ได้เก้าสิบเอ็ดเหมือนกันเยี่ยม งั้นถูกแล้วไม่ผิดถูก นะครับ โอเค